สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ เราพบกันค่ำคืนนี้ค่ะ 11 ธันวาคม 2562 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันรัชยาหมอนทองนะคะ รวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจ ทั้งในประเทศต่างประเทศและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจ ให้ติดตามรับชมกันต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ นอกจากทางหน้าจอช่อง 16 นะคะ เรามี Facebook Live ค่ะ เริ่มไลฟ์แล้วคุณผู้ชมร่วมชมร่วมแชร์ ร่วมส่งความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจ TNN Live ค่ะ หรือใครไม่สะดวกติดตามรับชมสดผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID ก็ได้คุณผู้ชมคะ ถ้ายังไม่มีดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android คมชัดมากที่สำคัญ มีสาระความบันเทิงมากมายให้คุณผู้ชมได้เลือกติดตามรับชมกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้หนึ่งประเด็นใหญ่ทางด้านการเมือง ซึ่งเชื่อว่าคอการเมือง และกลุ่มผู้ที่ให้การสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ หรือแม้กระทั่งกลุ่มต่อต้านเองต่างก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดภายหลังจากที่วันนี้ค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เสียงข้างมาก มีมติส่งคำร้องไปยังองค์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ให้พิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคคดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ปล่อยกู้ให้กับทางพรรคเป็นเงินทั้งสิ้น 191 ล้าน2แสนบาท ซึ่งกกต.เปิดเผยว่าเข้าข่ายความผิด